เดี๋ยววันนี้อยากกินอะไรมากที่สุด
เอ้ยอยากกินแบบอะไรที่แบบหรูๆหน่อยได้ไหม
อะไรหรูๆหน่อยอะร้านเรา
ฮะฮะ
ร้านเราเจอแล้ว
ไหนอะไหนอะที่ที่ขึ้นแล้วมันแล้วหรูมันต้องขึ้นลิฟต์อะไรแบบนี้
เฮ้ยอร่อยนะร้านเนี้ยโอ้โหคนมองกันเต็มเลย
คือคือ คือคือคือมันสภาพอย่างนี้เราน้องไม่ถูก
คนมอง
ทำไมทำอย่างนี้ได้ไงอะ
สวัสดีครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้ฮะเราอยู่ที่กุดดี้นะฮะสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับพี่
วันนี้นะฮะเรามาที่ เค แอล Well Clinic นะฮะต้องบอกว่าถามว่าทำไมเราถึงมานะฮะวันนี้เราจะทำตัวหล่อไปเจอสาวสวยคนหนึ่ง
ครับ ใช่
นี่
ขับรถแลมโบกินี่มานี่
อ่า
โอ้โหดูคัน
อ่า ไม่ได้
สีนี่แบบเจ็บมากเลยนะ
อ่าแล้วพี่รู้ว่าคอนเทนต์คืออะไรคือผมทำตัวหล่อแล้วเป็นสายเปย์
อ่ะ อ่ะ
ขับรถแลมโบพาไปกินของหรูแต่ตายว่าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ก่อนจะกินของหรูต้องมาทำหน้ามาถึงเค
อ่ะ ทำหน้าก่อน
แอล Well Clinic แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเราให้ทำในเรื่องของโบท็อกซ์อ่า
มีอะไรบ้าง อ่าวันนี้มี
มีฉีด fat นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อาจจะมีสะกิดเมโสนิดหน่อย
อ่ะ
นะฮะ มันหล่อแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากก่อนที่จะไปหาน้องโอลีฟเนี่ย
อ่า
พี่บอยเขาจะออกมาดูดีขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ
อ่า นะฮะก็ยังไงก็ฝาก เค แอล Well Clinic นะฮะต้องบอกเลยว่าที่นี่เรามั่นใจที่สุดฮะการทำทำหน้าที่แบบว่าไม่ต้องไปถึงเกาหลีนะฮะที่นี่คนไทยเราก็เก่งนะฮะงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องเชือดแบบเสริมความหล่อแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าว่าน้องโอลีฟนะฮะรออยู่ที่คอนโดเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราไปทำหน้าก่อนไป
ครับ
let's go
ครับ ไปเลย
หลังจากเราทำหน้าเรียบร้อยนะฮะก็ยอมนะวันนี้คือทำกับ เค แอล มาเนี่ยคือไม่ฉีดยาชาไม่ทายาชาเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันรับน้องนะฮะก็เลยแบบใช้น้ำแข็งโปะนะฮะอย่างที่ภาพที่เห็นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแกล้งโอลีฟกันดีกว่าเราจะไปดู react นะฮะกันที่เราแบบให้น้องเดี๋ยวดูน้องแต่งตัวยังไง ไม่ได้แต่งตัวแบบว่าเป็น วี ไอ พี ว่าเห็นเราเอาแลมโบไปรับไงโอ้ยคิดละหางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถนะฮะจะได้แบบตั้งใจขับนะฮะเพราะจะไปที่คอนโดน้องนะฮะอยู่แถวตลาดเลียบด่วนนะฮะโอเคงั้นไป let's go ไป มาถึงได้คอนโดแล้วนะฮะคุณอยู่ไหนครับผมรอคุณมา เนี่ยผมรอคุณเขาไม่ให้ผมเข้าคอนโด <laughs> ไม่ได้พกบัตรมา
เดินออกไปค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเดินออกไป
เอ่อพี่บอยรอตรงหน้าป้อมนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างฮะเอา
ค่ะ
เอาเอาเอาอันนี้อยู่ไหนครับอยู่อยู่อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่คอนโดนี้ค่ะพี่บอยมารับค่ะ
นี่ปกติแล้วจะพูดปกติป่ะคะ
โอ้ปกติค่ะโอ้ปกติเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้อยากกินอะไรมากที่สุด
เอ้ยอยากกินแบบอะไรที่แบบหรูๆหน่อยได้ไหม
อะไรหรูๆหน่อยอะ
ใช่
ทำไมคุณโดนอีกด้วยอ่าในใจอยากกินอะไรบ้างหรูๆ
ก็อยากกินแบบเออมันก็เสียเอออย่างงี้ไหมที่มันแพงหน่อย
ใครก็ได้แปลให้คุณหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินของหรูๆกันอ่ะ let's go
ค่ะ
เมื่อกี้นะฮะก็น้องโอลีฟนะฮะก็กว่าจะเปิดประตูได้นึกว่าแกล้งไม่ได้แกล้งเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งเหรอ
ไม่ได้แกล้ง ว้าวแลมโบกินี่
สวัสดีครับน้องโอลีฟนะฮะก็วันนี้นะฮะก็จะบอกว่าพาน้องโอลีฟ
นะฮะ
นะฮะเราอ่ะจะมาพาน้องไปกินข้าวกินหรูหนึ่งวันนะฮะ
ใช่
สายเปย์พี่บอยสายเปย์
ใช่ทุกคนวันนี้พี่บอยจะพาไปกินหรูๆ
ขับรถแลมโบพาไปกินของหรูแต่ตายว่าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ขนาดรถที่ไปกินยังนั่งหรูเลยทุกคนแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละคือดูว่ามันจะหรูแค่ไหน
ยังอยู่เลย เออ เออ
มันจะกันมากแค่ไหนอ่ะ
เออ
เอาสิเอาสิ
เออ เดี๋ยวต้องมาถามก่อนว่าหนูมากรุงเทพเนี่ยมาทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ คือที่รีบมากรุงเทพเพราะว่ามีงานพอได้มีงานให้เราทำแล้วก็ได้มา
นี่อ่ะ อ๋อ
ที่กรุงเทพเพราะปกติเราก็อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
อ่าเชียงใหม่นะครับแล้วปกติเนี่ย
ใช
ถ้าหนูอ่ยู่เชียงใหม่หนูขายแต่ไอเนยกรอบอย่างเดียวเหรอ
ใช่หนูขายแต่โตเกียวเนยกรอบของหนู
อ๋อ
ใช่จะเป็นอาชีพหลักของหนูเลย
มีอะไรมั่งนะ มีอะไรมั่งนะเนยกรอบ
โตเกียวเนยกรอบของลิมีหลายรสเลยค่ะทุกคน
อ่ามีอะไรมั่ง
มีรสเนยนม
อ่า
มีรสนูเทลล่า
เออ
มีรสเนยถั่วของสกิปปี้แล้วก็มีรสคิทแคทค่ะทุกคน
จำได้จำได้อันเดอร์รากับอากิตี้
ไม่มีรสคิตตี้
พี่บอยมาหาหนูเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เราเห็นน้องขายอยู่ที่ห้าง
ใช
ก็เลยวัน่นี้เหมา ก็
เหมาขนมน้อง
เหมาขนมน้องแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวจะพาน้องไปทำบุญด้วยเอาขนม้เนี่ยไปให้กับทางวัดด้วย
อู ใช่ ใช่เอาไปถวายอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
เอาไปถวาย
มันเหมือนได้ทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทำบุญร่วมกันนะทำบุญร่วมกัน แล้วก็จะได้แบบกลับไปจะได้ปังๆมีงานเข้าเยอะๆแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาน้องไปกินของหรู
ไม่ยาว ใช่เพราะว่ารถยังอยู่แล้วก็ต้องไปกินอะไรอร่อยๆแล้วก็อยู่ๆด้วยทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมคะโอเค
ร้านเรา
ฮะฮะ
ร้านเราเจอแล้ว
ไหนอะไหนอะที่ที่ขึ้นเนี่ยมันแล้วหนูมันต้องขึ้นลิฟต์ไปแบบนี้
นี่ นี่อร่อยนะร้านเนี้ยโอ้โหคนมองกันเต็มเลย
คือคือคือ
คนมอง
คือคือพี่บอลก็ทำอย่างนี้น้องไม่ถูก ทำไมทำอย่างนี้ได้ไงอะ
มาทำอะไรที่นี่
โอ้คนมองเต็มเลย
แต่จะโดนแก้มแบบนี้ไม่ได้
คนมอง คนมองเต็มเลย
ไม่ใช่
เราพาไปกินของหรูอะหรูป่ะ
หรูมาก
พาน้องมากินของหรูที่สุดในบรรดา
ยังไงล่ะหรูมากเลย
บอกลิ้นมันหายเลย
ทำไมมันไม่มันไม่ถูกต้องอะ
พี่คุณดิ เมื่อกี้มันคุยแล้วโอ้โหแบบลิ้นแบบโอ้โหผิวเลยพี่ผมจะกินพิซซ่งพิซซ่าฮัทอะไรเงี้ยพาไปกินห้างหรูๆนะพอมาจอดตรงนี้พี่ไม่จะจอดทำอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เห็นบอกอยากกินอะไรหรูๆไหมครับ
พี่กุ๊ดดี้ครับอ๋อต้องบอกว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่เขาอร่อยสุดเด็ดที่สุดนะ
สูตรเด็ดต้องถามพี่ตุ๋ย
อ่าพี่ตุ๋ยนั่งครับพี่มาอ่าอันนี้เจอพี่ตุ๋ยฮะเคยกินตีนไหมลูก
หนูกินไหม
หนูก็จะเป็นคน
ตะกี้บอกพี่บอยว่าไงครับ
อยากกินอยากกินขนมจีน
เนี่ยหรูสุดแล้วย่านนวลจันทร์
อยากกินหมูของหวาน
คือเดี๋ยวมาดูนะมาดูอารมณ์การกินตีนไก่ดูดดื่มยังขนาดไหนใครกินไหมใครกินไหม
เคยกินอันนี้เรากินตลอดเวลา
แล้ว เอาตรงนะผมกินตีนไม่เป็นนะคุณผู้ชมผมผมการกัดการอะไรเดี๋ยวสอนพี่บอยหน่อยดิ
ไม่ไม่เราของกินง่าย
อ่ะอย่างอย่างแรกเนี่ย ที่เราตักไอ
ไม่เราก็ตักสมมติอันนี้คือเตียน
อ่ะตักตีนออกมาก่อน อ่ะตีนตีนเราตักมา
อันนี้คือเตียน
อ่ะตีนกูรู้แล้วแล้วทำไงต่อ
อันนี้เราตักขึ้นมาอย่างนี้ง่ายๆแล้วก็เอายัดเข้าปาก
อ่าอ่าอ่า อ่าจะเข้าปากยังไงอืมอันนี้คือเรากินนิ้วไปก่อนแล้วเราจะคายยังไงดูดดูดเอา
อืม
ดุนเอาอะไรดุนนะ
อืม
เอาดินลุนเอาดินเพดานอ่ะดูดิ
หลง
นะ อ่ะ
เฮ้ยหลงกลืนกับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะ
อืม
น้องโอลิฟไม่รู้สึกระคายผิวนะฮะกินอย่างอร่อยมากเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคือเขาไม่ร้อนแต่ป๋ากูเนี่ยดูได้เหงื่อออกคอเลยอะ พี่เนี่ยดูเหงื่อออกควาย เราพาเขามาทรมานนะเนี่ยมา
นี่เฉยๆคือพี่บอยเขาทำกินมันก็กินได้อยู่แล้วเพราะมันกินปกติของอย่างนี้อยู่แล้ว
ร้อน ร้อนจัด เออน้องเป็นคนไม่เรื่องมากเหรอฮะพี่บอยอ่ะพี่บอยเรื่องมากหรือเปล่าพี่พี่ตะวัน สามเค พี่ สามเค ไอยพี่ตะวันสอนการดูดตีนหน่อยดิพี่กินตีนยังไงพี่กินตีนยังไง
การกินตีนนี่มันดีไม่ว่าการกินหรือการสวบหรือการกัดนะครับการสวบเนี่ยมันนี่ค่อยๆสวบครับ
ไปดูไปดู
สวบอันนี้คันคันสีตีนเนี่ยคันกินมาหลายมันก็จะค่อยๆเตะปากก็ค่อยๆเรียอะไรกันคันสวบทีเดียวข้ามเดียวโมมเขาเรียกว่าแถวบ้านนู้นนะโมมให้หมดตีนครับผม
สภาพ อืม
มือสั่นสงสัยหิวเข่าครับผม
เดี๋ยวเรากินเสร็จนะฮะเราก็จะไปทำบุญกันเดี๋ยวให้น้องโอลิฟก่อนหนูดูดมันมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบกินแล้วเดี๋ยวเราไปทำบุญกันไป let's go อ่ะ
ให้เด็กนะ
เอาเลยแจกเด็กก่อนนะอ่ะเดี๋ยวน้องโอลิฟไปแจกดีกว่าอ่ะเดี๋ยวไปทำบุญด้วย
อร่อยสั่งได้นะคะ บอยสติ๊กเกอร์ค่ะ
หลังจากการที่เราได้ให้ของกับทางที่คนกินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ได้ได้บุญด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีที่
มีอีกเป็นถุงใหญ่
เราเหมามาอีกนะฮะก็จะเป็นอันนี้รสอะไรครับ
เป็นตุ๊กตากับมือขึ้นข้างค่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังก่อน
เป็นเรื่องคือแค่จ้ะพี่ร้านเรื่องคือแค่
โอ๊ยปอบพังมึงเอ้ยกูขออีกรอบก็ได้
ทุกคนรู้ไหมว่าปอดทองไม่ว่าอย่างไม่รู้
อ่ะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน
อ้าวพี่บอยครับ
อ่ะโอเคก็ปล่อยให้เขาคุยเล่นกันไปเดี๋ยวเราอ่ะจะไปวัดที่อะไรนะพี่วันนี้พี่ตะวัน
ใช่ มีโตเกียว
วัดนวลจันทร์
วัดนวลจันทร์
อ่านะวัดสุนจันทร์ฮะเราจะไปทำสังฆทานร่วมกันนะครับเพื่อ
ครับ
อือหือ
คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนพี่บอยเหมามาจากที่ไหน
เหมาจากมาจากไปที่ไทยแลนด์เขาที่มาออกบูที่กรุงเทพแล้วพี่บอยไปแล้วพี่บอยก็เหมา
อ่าเ
อ่า
ค่ะด้วย
หมามาหมดเลยเพื่อให้น้องได้กลับบ้านเร็วๆ
ใช่ ใช
ถ้าสม่มุติว่าถ้าใครอยากจะกินออนไลน์เราทำยังไงส่งออนไลน์
ก็สั่งเออสั่งอะไรได้ค่ะเพจโอลิฟโนบาขอบคุณครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญร่วมกันนะ
อ่า
เจ้า
โอเค let's go ไปพี่ตะวัน
ครับผม
ไปเลยเว้ย เออต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะ น้องอะไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้พี่โคตรร้อนเลย
มันมันเป็นยังไงคะมันก็เฉยๆนะพี่บอยเพราะว่ามันอร่อย
เออเออ เออแต่อร่อยนะแต่มันร้อนไงลูก
ไม่อร่อย มันร้อนเอาก็ได้หรูๆก็ปกติทุกคน
ดูเดี๋ยวหนู หนูหน้าสดใสอยู่เลย ตกลงพี่บอยแกล้งหนูไม่ผ่านแล้ว
ใช่นี่นี่ถ่ายนะคะรอบหน้าใหม่นะคะ
แต่ตูนี่หน้า จริงๆแล้วน้องเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีแล้วก็ยังไงก็ได้ไม่เกี่ยวนะวันนี้ก็สนุกนะฮะได้แจกคนแล้วก็ให้เขารู้จักตัวตนเราด้วยแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่
เป็นอะไรที่แบบได้บุญ
ได้บุญด้วยพี่บอยก็ได้พามาทำบุญด้วยน้องก็แบบ
ได้บุญแล้วเดี๋ยว อ่า มีใคร
ไม่ใช่
มีใครเคยทำน้องทำแนวคอนเทนต์แบบนี้ป่ะลูก
ยังเลยค่ะทำโมทำบุญ
เหลือขับแลมโบมากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะ
มันไม่ไม่ไม่มันน่าเกิดขึ้นนะคะทุกคนบอกไหมก็ตอนบอกว่าแบบตอนนี้เออเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวน้องเคยกินหรูๆยังน้องก็แบบยังเนาะค่ะพี่ยังแล้วก็โอเคเราจะได้ไปเราก็แต่งตัวสวยเลย
เออ
ว้าววัดหูวัดวัดใหญ่มากนะ
เออว่า ตอนนี้เหงื่อเหงื่อไหลไปล่องตูดแล้วลูกพร
แต่ว่าชุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเสื้อคลุมนะ
ขอพรจาก ว่าเดี๋ยวเราเอาเสื้อที่บอยมีเสื้อเดี๋ยวบอยเปิดประตูให้
แต่ว่าอันนี้เอาไปก่อน
โอเคเดี๋ยวบอยเพิ่งใส่มา เดี๋ยวเราอ่ะป๋า อ่าอ่ะเชิญข้างในครับ
ให้พระให้ศีลให้พร
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขอพรจากท่านกัน
ก็เดี๋ยวเรามาทำสังฆทานทีเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เราจะ ถวายขนมโตเกียวแล้วก็เมื่อกี้ทาง ทางน้องได้ร่วมบุญ หนึ่งพัน บาทเป็นแบงค์ร้อยแล้วก็ทำสังฆทานร่วมกันกับเรา
ยังพันเต
ขอให้คนดูบนสติกเกอร์ อี พี นี้เยอะๆด้วยนะคะ
เออ
โอเคนะฮะวันนี้ก็อิ่มบุญแล้วก็บอกได้เลยว่ามีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
โอ้ยังลิ้นยังเหมือนเดิมทำบุญมาไม่ได้เลย เหมือนเดิมอันนี้โอถือว่าสนุกไหมลูก
สนุกค่ะแล้วก็ได้บุญด้วยขอบคุณพี่บอย
คอนเทนต์ อ่าวันนี้ก็ ก็ยังไงฮะก็ไปฝากติดตามเพจของน้อง
โอลีฟโนบาด้วยนะคะเพจจริงต้องโอลีฟโนบาค่ะ
นะฮะ อ่าแล้ว
ประมาณคนเดียวประมาณหกหมื่นค่ะ แต่ว่าถ้าแสนขึ้นไม่ใช่นะคะนั่นปลอมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลิงก์ ของปลอมมันเยอะของ
ปลอมมันเยอะกว่าเรา
ของปลอมเยอะกว่าพอเยอะกว่าเราอีกเพราะว่าเขาทำก่อนเราพี่ตะวันหน่อย
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า อ่าวันนี้ก็สนุกไหมพี่มาหลังแต่ก็สนุกนะ
สนุกมากมาทีหลังก็ฝาก
อ่า อ่า
ติดตามน้องด้วยนะครับ
อ่าพี่คุณดี้เอาพี่ป๋ามาวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานของอ่าตั้งแต่ป๋านะฮะป๋าวัดไอ้ไข่เจดีนะฮะแล้วก็
ประมาณกลางปีนี้เราได้ฉายแล้วครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ฝากติดตามด้วย
ได้ฉายแน่นอนนะฮะก็ ฝากติดตามภาพยนตร์ด้วยแล้วก็พี่คุณดี้ฮะ เค แอล Well Clinic นะฮะวันนี้มามาช่วยทำคอนเทนต์กับผมแล้วก็พี่ตะวันนะฮะก็ฝากกันติดตามด้วยวันนี้ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็มีความสุขนะแล้วก็ที่สำคัญฝากน้องโอลีฟนะฮะกับเชียงใหม่ด้วยแล้วก็ยังไงเราก็จะมาทำคอนเทนต์อีกนะ
ครับ
ได้ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วยวันนี้ก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับ
น้องครับ
ว่าจังไหนค่ะ
อันยังก็ขอขออีกจักเทือนะครับ
ว่าจังไหนค่ะเอ้ยระวังรถเนี่ยรถเนี่ยจ้ะ
มาจังเลย อารมณ์เนี่ยจ้าน้องโอลีฟครับ
ค่ะ
สิขายของเอ่อแบบใดครับผม
ตะเกียบไม่ขอมีหลายรสจ้ะมีวันไม่นุ่มด้วยค่ะกันได้รวมของสกติแล้วกันขึ้นแค่จ้า
เย้ ขอบคุณครับฝากติดตามน้องเลยนะครับ เอ้ยน้องมานะมักไหน
ทุกคนฝากติดตามเพจโอลีโนวาหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ชายแอนชิลสำหรับคนที่เร่งรีบไม่มีเวลาล้างห้องเครื่อง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะช่วยให้คุณทำความสะอาดห้องเครื่องได้อย่างง่ายดายมันจะช่วยทำความสะอาดห้องเครื่องรถยนต์ ฉีดปุ๊บรอยด่างหาย และยังช่วยป้องกันหนูกัดสายไฟ ผลิตภัณฑ์ชายแอนชิลช่วยคุณได้ สนใจสินค้าติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำจะรักษาห้องเครื่องทั้งทีต้องชายแอนชิล